ทุกคนครับ วันนี้มาเป็นเป็นวันแรกของแทบจะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่ได้เดินออกมากินข้าวหน้างานเพราะว่ามื้อนี้มางานเร็วจังหน่อยหนึ่งเพราะว่าอ่าสถานที่มันแคบผมมีที่จอดรถนะครับ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมีของพิเศษของพี่
อันนี้เส้นเล็กธรรมดา
ธรรมดาวันนี้มากับเลขาพี่เทน
เออ
เลขาพี่เทนอีกอีกต่อหนึ่ง
เออทำไมหน้าขาวนะ
นั่นนั่นน้องเอเหรอครับ
ทั้งสองเลย
แล้วแสงกล้องมันอันนี้ไงหน้าจริงพี่ดำเหรอ หรือยังไงพี่ได้ทวงว่าหน้าขาวหรือยังดึงกล้องเยอะหน่อยเป็นคนชอบกินรสชาติอะไรกัน เป็นมาเป็นคนมากิน
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ไอ้ผมใส่น้ำตาลเลยเวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่เอาเงียบกันทำไมอ่ะเขาต้องใส่น้ำ
ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
ไม่เป็นเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่น้ำตาล
หืม
เพราะหวานอยู่แล้ว
ไม่เป็นคนกินรสชาติหวานเฉพาะกินขนมขนมมันต้องหวานกับข้าวที่คิดว่าน่าจะต้องหวานน่าจะเป็นพะโล้อย่างเดียวมาดูเราเจอใครเราเจอใครเอาใครอ่ะแค่เจ้าทั้งตัว
จะใคร
เจ้าทั้งตัว
เอ้า
จะใครเจ้านั่นแหละ
พี่ติ
แม่นครับ
เอา
เออ
เจ้าไม่เห็นยังครับพี่บิว
อืม
ไม่คือกันนี่ละ
มากินก๋วยเตี๋ยวกินกินไปแล้วบ่
เนี่ย กินไปแล้วเรียบร้อย
อืม
แซ่บบ่ครับ
แล้ว ให้เนี่ยเยอะ
ให้แน่อิ่มบ่ปะเนี่ย
อืม
อิ่มแล้วไปไปกินไอติมต่อไปกินไอติมต่อ
ไอติมร้านไหน
ไอติมมะพร้าว
ไอติมมะพร้าวร้านนู้นเหรอ
ไอติมมะพร้าวใช่
แต่ผมจะเดินเที่ยวงานอยู่เดี๋ยวกินเสร็จก่อน
มีแค่นี้แหละ
แค่นี้โอเคซิมเบิ่งกันเอาคือสุ่มเดี๋ยว
ก็ใส่เยอะไง
เอาเหรออ๋อโอเคก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผมผมผมสุ่มเป็นคนชอบกินรสชาติเปรี้ยวนะเอาให้น้องกินกินนะน้องก๋วยเตี๋ยวมาแล้วกินเนี่ยหลายๆเด้อ
โอ้ยมันเปรี้ยวเลย
อ๋อเขาใส่อันนี้ด้วยเหรอ
ก็ใส่ทำไม
ใช่ไหม
จริงเหรอไม่เคยกิน
ไหนไม่ใช่ไง
ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหรอ
อันเนี้ย ไออะไรนะ
มันมันคืออย่างอ่ะ
ซอสพริก
ซอสพริก
เออเขาก็ต้องใส่ซอสพริกด้วยแล้ว
ไม่ไม่เคยกิน
แล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวแต่ละจังหวัดไง
หรอ
โอ้คือกินเผ็ดแทเบน
เฮ้ยอย่าว่าเพชรผมนะไอ้ใส่อะไรก็เป็น
โอ้ใจเบนก็กินหวานอยู่นะสมเพราะมันอ้วนเหรอ
โอ้ยบอกมา
อ๋ออันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ
อีส้มมันจะไม่มีเพื่อนไง
ช่วงนี้มีเพื่อนใช่ไหม
ต้องอ้วนเป็นเพื่อนมันหน่อย
อ่ะโอเคอ่ะกินข้าวก่อนงั้นนะล่าสุดมีคนขโมยเด็กแล้วหนึ่งครับได้ได้เหรอ
ทำไม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เอาใหม่เอาใหม่
พี่เบลสั่งน้องใช่ไหมเนี่ยเออ หนูพี่ทำอะไรผิดอ่ะ
รักก่อนรักก่อน
ไอ้เฮ็ดอีหยังผิด
ลาก่อนลาก่อนตีแล้วลาก่อน
อ่ะรักรัก
รักก่อนเอ๊ะ
ในโต๊ะในในตีพี่เบลด้วยตบหน้าพี่เบลหน่อยเด้อ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฟซบุ๊กเราจะปิวเพราะมันเป็นความรุนแรงไงเข้าใจไหม
นี่นี่ดูอะไรลูกดูไม่มีอะไรดูไม่
เห็นไหม ขนาดน้องขนาดเด็กยังรักผมเลยรักรักผมแล้วแสดงความรักด้วยกันด้วยการตบตีผม
รักมาก ตีเลยอ่ะตีเลยตีเลย
ตีเลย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 
เนี่ยผมจะผมผมผมจะทุบพี่เบลเดี๋ยวตอนนี้
ตีเลย